ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ผมในเกม ROV นะ คือหายไปนานมากเลยนะครับกับเกม ROV ซึ่งที่ผมหายไปเนี่ยผมก็ไม่ได้แจ้งไม่ได้บอกด้วยนะครับว่าทำไมถึงหายไปนะ เอาเป็นว่าบอกในคลิปนี้แล้วกันก็คือใน ROV เนี่ยมันมีตี้ที่ผมเล่นกันอยู่ด้วยเป็นประจำใช่ไหมครับแล้วตี้ของผมเนี่ยก็ได้ลาหายตายจากกันไปนะ <laughs> เอ้ยเดี๋ยวก็ไม่ถึงกับตายนะครับผมเพราะว่าคนที่ผมเล่นด้วยกันทุกวันนี้เนี่ยหลายๆคนก็มีการมีงานทำเขาก็เลยเลิกกันไปทำงานอะไรกันหมดนะครับเหลือแต่ผมคนเดียวเนี่ยผมก็เลยตัดสินใจเลิกเล่นไป แต่วันนี้เกิดคึกนะครับผมก็เลยอยากเล่น ROV ขึ้นอีกครั้งก็เลยกลับมาอีกครั้งแล้วกัน โอเค รู้สึกว่า ROV เนี่ยมันจะอัปเดตอะไรใหม่มาเยอะมากๆเลยนะครับ เอาเป็นว่าตั้งแต่หน้าโหลดเข้ามาก็เห็นไม่รู้ว่าจะเป็นยอนหรือเปล่านะที่ขี่บังกรอ่ะน่าจะเป็น skin ยอนนั่นแหละโอเคเดี๋ยวผมขอดูร้านค้าก่อนเลยกันว่ามีฮีโร่ตัวไหนเข้ามาใหม่บ้างนะเท่าที่เห็นก็ไอตัวนี้นะครับผมฮายาเตะนะครับไม่รู้ว่าชื่อฮายาเตะหรือเปล่านะแต่น่าจะชื่อนี้แหละ แล้วก็ฮีโร่ใหม่เข้ามานะครับผมรู้สึกว่าก่อนที่ผมจะเลิกเล่นไปเนี่ยผมมีฮีโร่เกือบจะครบทุกตัวเลยนะ ขาดอยู่แค่ประมาณ 2-3 ตัวนะครับผมแต่อันนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเข้ามาใหม่กันเยอะมากๆเลย ก็ไม่รู้ว่าแต่ละตัวมี skill อะไรกันบ้างด้วยนะ โอเค มาดูอย่างหนึ่งที่ผมสนใจมากๆเลยคือ skin นะ skin อยู่ตรงไหนเนี่ยอ๋อตรงนี้นะครับผม skin ก็เท่าที่ดูเนี่ยรู้สึกว่าจะมี skin ใหม่มาเยอะพอสมควรเลยนะ ก็ตอนที่ผมเลิกเล่นไปรู้สึกว่าจะเป็นช่วงเรียวมะยากุซ่าเข้ามามั้งน่าจะช่วงนั้นแหละครับผม แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมี skin โอ้โห แต่ละ skin นี่มีทั้งระดับแบบ ultimate อะไรต่างๆเข้ามาเนี่ยพวกนี้ครับผมเรียกได้ว่าอลังการจนกระเป๋าเงินในมือผมนี่สั่นเลยนะครับผมเรียกได้ว่าอยากจะกดเติมแล้วก็ซื้อเข้ามาในตัวละครมากๆเลย ก็ประมาณนี้ละกัน คลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นให้ดูด้วยนะครับแล้วก็จะมาแนะนำโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งนะ ที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถเล่น ROV ได้แบบลื่นๆเลยนะครับผม คือนอกจากเล่นลื่นแล้วเนี่ยก็ยังสามารถทำให้เราเทพขึ้นได้อีกด้วยนะ คือถ้าใครเล่นเกมออนไลน์พวกเนี้ยเล่นเกมออนไลน์แบบ real time อ่ะคุณจะสังเกตได้เลยนะครับว่าถ้ามีช่วงหนึ่งที่คุณกระตุกหรือว่า lag เนี่ยจะทำให้คุณนะครับผมเสียเปรียบทันทีเลยใช่ไหมแต่ถ้าคุณสามารถเล่นลื่นได้ตลอดเนี่ยฝีมือของคุณเนี่ยก็จะโหดขึ้นไปอีกโอเคเราก็จะไม่พูดมากมากกว่านี้แล้วกันนะ จะมาแนะนำโปรแกรมกันก่อนดีกว่าแล้วกันโอเค เราไปดูหน้าโปรแกรมกันเลยเอาล่ะเราก็มาดูวิธีการดาวน์โหลดแอปที่จะทำให้เราเล่นเกมได้ลื่นหรือว่ามือถือของเราเนี่ยได้ลื่นขึ้นนั่นเอง ก็ก่อนอื่นเนี่ยก็เข้า Google Play Store แล้วก็พิมพ์คำว่า Noxcleaner นะครับผมหรือว่าจะกดลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะ หลังจากนั้นเนี่ยก็กดติดตั้งไปได้เลยโอเค แต่ก่อนจะเข้าไปดูในแอปเนี่ยผมก็มีกิจกรรมจากแอปเนี่ยมาแนะนำนะครับผมก็กิจกรรมเนี่ยก็ง่ายมากๆเลยเพียงแค่คุณนะครับผม ให้ 5 ดาวของแอปนี้นะครับแล้วก็คอมเมนต์ให้รางวัลไป และหลังจากนั้นเนี่ยก็โพสต์ไปได้เลย ก็ต้องให้ 5 ดาวจากแอปนี้แล้วก็ต้องโหลดลิงก์จากใต้คลิปนี้ด้วยนะครับถึงจะได้เข้าร่วมกิจกรรมนะรางวัลสูงสุดของแอปนี้เนี่ยก็คือหัวเว่ยนะครับ Y9 นะคือเป็นโทรศัพท์มือถือที่ดีมากๆเครื่องหนึ่งเลยโอเค แล้วก็เข้าไปดูในเจ้าแอปพลิเคชันตัวนี้กันดีกว่าว่ามันทำอะไรได้มั่งนะครับนี่ก็คือหน้าตาของแอปพลิเคชันนะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยมันก็จะบอกว่าเราเนี่ยใช้พื้นที่ไปเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีพื้นที่เหลือเท่าไหร่นะโอเคแล้วก็มาเริ่มเพิ่มหน่วยความจำกันดีกว่านะก็ตัวแอปเนี่ยใช้ง่ายนะครับเพียงแค่เราเนี่ยสามารถกดเพิ่มหน่วยความจำเนี่ยมันก็จะเลือกให้ดูนะครับผมว่าเรามีแอปพลิเคชันไหนที่เราไม่สามารถใช้นะครับผมคือเราไม่ต้องการอ่ะพวก cache อะไรพวกนี้ก็เป็น แค่ตกค้างจากระบบอะครับผมก็ของผมเนี่ยเกือบ3จิกเลยนะ ก็ให้เราเนี่ยสามารถกดเคลียร์ไปได้เลย การเคลียร์เนี่ยก็ใช้เวลาค่อนข้างเร็วมากๆเลยนะ แล้วพอเคลียร์เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้พื้นที่เพิ่มด้วยนะครับผมเรียกได้ว่าพื้นที่เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเยอะพอสมควรเลยเรามาดูฟังก์ชันต่อไปของแอปกันดีกว่านะครับผมนอกจากที่มันสามารถเพิ่มพื้นที่ว่างให้เครื่องของเราได้แล้วเนี่ยมันยังสามารถเร่งความเร็วหรือว่าเพิ่มความเร็วให้กับตัวแอปหรือว่าตัวเกมของเราได้อีกด้วยนะครับผมแล้วก็มารอดูมันสแกนกันก็ประมาณนี้เลย มันสามารถเรียกคืนได้ถึง 60% เลยนะครับก็มีเกม ROV ของเราด้วย แล้วกดให้มันเร่งความเร็วได้เลย หลังจากนั้นก็รอสักครู่หนึ่งนะ มันก็จะทำการเร่งความเร็วให้เรา และนอกจากนั้นเนี่ยมันก็ยังมีฟังก์ชันสแกนไวรัสอีกด้วยนะครับก็สามารถกดสแกนได้เลย การสแกนเนี่ยอาจจะใช้เวลาสักประมาณ 1-2 นาทีนะครับผมก็อาจจะนานไปหน่อยสำหรับคนใจร้อน แต่มันก็ถือว่าสแกนได้ละเอียดพอสมควรเลยนะ นอกจากที่มันจะสแกนไวรัสเนี่ยมันก็ยังสามารถตรวจข้อบกพร่องของเครื่องเราอีกด้วยนะครับก็ถ้าใครสนใจแอปนี้เนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยหลังจากที่มันสแกนเสร็จเนี่ยมันก็จะบอกว่าไม่พบไวรัสใดๆทั้งสิ้นหรือว่าเครื่องคุณมีไวรัสเนี่ยมันก็จะบอกให้เรานะครับทำการแก้ไขได้ง่าย ๆ เลย และนอกจากนั้นเนี่ยมันก็ยังมีฟังก์ชันทั่วไปอีกด้วยนะครับผมทั้งการจัดการรูปก็คือการบีบอัดไฟล์รูปอะครับผมให้มันมีขนาดเท่าเดิมความชัดเท่าเดิมแต่ขนาดไฟล์เนี่ยมันลดน้อยลงนะ แล้วก็มีการ app lock อะไรต่างๆอีกด้วยนะครับผมก็แอปดีขนาดนี้เนี่ยไม่โหลดได้ไงนะโอเคเราก็ไปดูเกมของเรากันต่อจะดีกว่านะครับ เอาเลยครับผมเราก็มาอยู่ในหน้า rank กันแล้วนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาแบนตัวอะไรกันนะครับผมรู้สึกว่าเขาจะให้แบน mage นะ เป็น mage ตัวมาใหม่ด้วยนะครับ อยู่ไหนเอาอยู่นี่อยู่นี่ ไม่ได้เล่น rank นานเหมือนกันนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาแบนตัวอะไรกันบ้างนะเราก็ตามๆเข้าไปแล้วกัน เดี๋ยวมาดูกันว่าทีมขาดตำแหน่งอะไรเนี่ย ผมก็น่าจะได้เล่นนะครับผม ก็ตัวสุดท้ายที่ผมเล่นเนี่ยเป็น ไอตัวอะไรนะ ไอตัวเนี้ย ไอตัวอะไรจำชื่อมันไม่ได้เหมือนกันนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีตัวใหม่เข้ามาเยอะเหลือเกินนะ เอาเป็นว่าผมจะเลือกตัวที่ผมถนัดแล้วก็เล่นแล้วกัน เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าทีมขาดตัวอะไรกันนะครับในที่สุดก็ถึงคิวผมเลือกนะครับผมรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยทีมเนี่ยกำลังจะขาดฟาร์มนะครับ แล้วเหมือนว่าเขาจะเอาเรียวมะไปฟาร์มนะ งั้นผมก็คงจะต้องเล่น offlane แล้วแหละครับผม เล่นตัวอะไรได้เนี่ย offlane มีที่ผมเล่นถนัดถนัดก่อนผมเลิกไปก็จะมีโอเมนนะครับผม ไม่รู้ว่ายังเล่นได้อยู่หรือเปล่านะ น่าจะเล่นได้อยู่แหละครับ เพราะว่าเขาไม่ได้กดว่าอะไรนะครับผมถ้าเป็นโอเมนนะ เราก็ไป offlane เราสู้มันได้ปะน่าจะได้อยู่แหละครับผม เราน่าจะเจอกับไอตัวต้นไม้ครับจำชื่อมันไม่ได้แล้ว อ๋อฝั่งตรงข้ามครับ เรามาดูทีมกันดีกว่า ฝั่งตรงข้ามเนี่ย มีซานินะครับผม ซานินี่ก็เทพ late game เหมือนกันนะ ถ้า late game ไปนี่ก็เอาลงยากนะครับผม แล้วก็มีตัวต้นไม้ มีตัวเตี๋ยวเซียนนะครับผม แล้วก็มีสลิมนะ เป็นเจ้ากระต่าย แล้วก็ตัวล่างสุดผมไม่รู้นะครับ รู้สึกว่าจะเป็นนักฆ่ามาใหม่นะ ส่วนฝั่งผมเนี่ยตัวบนสุดเหมือนจะเป็น Mage support นะครับผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน ตัวที่ 2 นี่ก็เป็นนินจาเข้ามาใหม่นะครับ ตัวที่ 3 เป็นแก๊กตัวที่ 4 เป็นคิวกอดแล้วก็ผมโอเมนนะ ก็ไปดูกันในเกมดีกว่านะครับว่าเจ้าแอปตัวนี้เนี่ยจะทำให้ผมชนะ rank ได้หรือเปล่านะ จริงๆเนี่ยผมยังไม่ rank Diamond นะครับพอดีเพื่อนผมเนี่ยมันชวนเข้ามาเล่น ก็เลยถือโอกาสตามๆมันมา Diamond เลยละกันจะได้วัดฝีมือกันไปว่าฝีมือผมเนี่ยตกหรือยังนะ <laughs> โอเคเราจะมาลุยกันไปด้วยกันนะครับ มาในเกมกันนะครับผมก็หน้าเมนูอะไรต่างๆเนี่ยเปลี่ยนไปพอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูเซต item ก่อน ใช้เซตนี้ใช้เซตไหนดีเนี่ยโอเคเซตนี้แล้วกันโอเคเราก็ไป offlane กันนะครับ ผมเนี่ยโอเมนเท่าที่ผมจำได้ผมน่าจะอัพ skill หนึ่งนำแล้วกันนะ ว่าไว้เคลียร์ creep ก่อนแล้วกันต้นเกมนะครับผมอย่างที่ผมเดาไว้ครับผมเจอกับเจ้าตัวต้นไม้จริงด้วยนะ ปิดไมค์ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเพื่อนร่วมทีมแม่งเปิดไมค์ด่าเวลาผมเล่นไม่ดีนะครับ ว่า ตีเลยตีเลยโอ้โหเราสู้มันไม่ได้ครับเขาเวล2ก่อนนะ ต้องใจเย็นไว้ครับผม เราต้องรอมีของก่อนนะ เดี๋ยวผมขอจัด item ใหม่ก่อนนะครับ ถ้าผมเจอแท้งผมจะออกอันนี้ก่อนนะ มันตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับผมแล้วก็ตีไม่นับเกราะด้วยนะ มันจะเป็นขาวๆนะครับ เขาต้อง skill มาแน่ครับผม <laughs> แล้วผมจะเอาอะไรไปสู้มันเนี่ย มันมีหลาย skill เหลือเกินนะ แล้วมันยังฮิวได้ด้วยนะครับ เวลามันเข้าป่าตัวนี้เท่าที่ผมจำได้ มันจะต่อเลือดเราไปเรื่อยๆแน่นอนว่าละ พยายามลัด creep อยู่ในป้อมไว้ก่อนครับผม เรารอเรามีของมีเลเวลก่อน ต้นเกมเนี่ยไอตัวนี้มันถึกมากเลยนะ มาแล้วผมจังหวะนี้แล้วผมก็ได้ first blood ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอ้โห เมื่อกี้เพื่อนเข้ามาช่วย gank นะ เกือบไปเหมือนกันถ้า support ของเราหรือว่า mage เราเนี่ยไม่ได้มาด้วยนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า skill เขามีอะไรนะ <laughs> เห็นเขากลางน้ำมาผมก็ไม่ได้อ่านค่า skill เขาเหมือนกันนะ เดี๋ยวเซียนก็เดินมาแล้วนะครับ เหมือนจะมีประเด็นนะ <laughs> คิวก่อนเราตายแล้วโดนแช่แข็งตายไปซะงั้นนะ แล้วตรงนี้เพื่อนเราโอ้โห แล้วเพื่อนเราก็ตายไปนะครับ โดนสลิมฆ่า เดี๋ยวผมจะไปหาจังหวะลัดเขาหน่อยแล้วกันเอาเตียวเซียนมายืนเลยตรงนี้เนี่ยเขาแหลกหรือเปล่าโอ้เหมือนจะไม่แหลกนะครับ ให้ผมเดานะ กระต่ายน่าจะตีอันนี้อยู่ครับ โอ้ไม่ได้ โอ้โหไม่โดด <laughs> ฝีมือตกไปจริงๆนะครับ ถ้าปกติเนี่ยผมไม่น่าจะพลาดจังหวะแค่นี้นะ ไปเล่นใหม่ดีกว่าครับผม ไปยืนเลนของเรากันต่อดีกว่า ต้นไม้เขาห้าวนะครับ เอาจริงๆนะ เท่าที่ผมมาลองคิดดูเหมือนว่าผมจะแพ้ทางต้นไม้นะครับ เหมือนประมาณว่าเขาเนี่ย เวลา ulti แล้วมันก็จะเป็นไอ้ยิงลูกบอลใช่ไหมล่ะครับผม พลาดแล้วครับผม ผมไม่น่าโอเมนมาเลยนะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับ เราเวลาบวกเนี่ยเราก็ไม่ได้ไปเข้า fight กับทีมแล้วนะ ถ้าเราเล่นโอเมนนะครับ เอาเป็นว่าปล่อยๆเข้าไปแล้วกัน ให้เขาได้ใจยืนคุมเลนของเราไปก่อนแล้วกันนะ โอ้แล้วเลนล่าง เฮ้ย เหมือนจะ hook ใครได้ hook ใครวะ <laughs> hook ใครวะ เรียกชื่อไม่ได้ อ๋อ hook สลิมนะครับผม คลิปนี้เรียกชื่อตัวละครผิดๆไปก็ต้องขออภัยแล้วกัน อ้าวแล้วจังหวะนี้ครับผมเจ้าตัวต้นไม้ของเขาเนี่ยไปเลนกลางนะครับ เราก็มีภารกิจของเราแล้วคือไถ่ป้อมนั่นเองนะ เดี๋ยวมาดักเขาก่อน เขาเดินผ่านเนี่ยผมจะล็อกเขาไว้นะครับ เราเข้าไว้แล้วก็ไปตีป้อมนะครับผมตีหวดจังหวะนี้ต้องหวดป้อมก่อน flicker เราไม่มีด้วยเราขอหวดได้เร็วที่สุดเฮ้ยได้ครึ่งหลอดก็ดีแล้วครับผม โคตรเกรียนนะครับ โอเคเหมือนว่าคิวก่อนเราบอกว่าโดนตัด buff นะครับว่าปล่อยเข้าไปแล้วกัน แม่ทำไมเจ้าตัว mage ของเขาเนี่ยมันห้าวจังเลยครับเอ้ยไม่ใช่นะไอตัวแท้งเลนผมเนี่ยมันห้าวมากๆเลยนะเหมือนมันล่อผมให้ผมออกไปครับแต่ผมไม่ไปแน่ๆเอ้ยอย่ามาตอดกันดิ ผมไม่อยากไปเสียเลือดเล่นๆกับแท้งนะครับเพราะว่าเขาฮิวได้แต่ผมฮิวไม่ได้ไง เขาเข้าป่าแล้วฮิวได้นะครับ แต่ว่าตรงนี้เหมือนจะมีประเด็นแล้วนะ โอ้โหผมเจอสลิมแล้วผมเจอสลิมแล้ว เดี๋ยวผมหาจังหวะ flicker ไปเก็บสลิมก่อนแล้วกันนะ ล็อกโดนแล้วครับผมน่าจะเสร็จผมนะสลิมตัวนี้นะครับเพราะว่าผมได้ของมาละ เรียบร้อยครับผมเราเก็บไว้แล้ว2 kill นะ รู้สึกว่าป้อมนี้จะเป็นของเราแน่นอนนะถ้าเราได้ป้อมนี้มาเนี่ยเราก็จะเล่นง่ายขึ้นเลยนะครับเอ้ยเตียวเซียน <laughs> คิวก่อนผมโดนอีกแล้วนะ เอ้ยโอ้แล้วแข็งนานด้วยนะผมตายจนได้เลยนะถ้าผมกลับบ้านก็น่าจะรอดแล้วไม่น่าเลยเรา มากันใหม่นะครับหลังจากที่ตายไปเนี่ยเขาก็มาเคลียร์ creep เพื่อจะดันป้อมผมนะ ตอนนี้เนี่ยถ้าดูจากสถานการณ์โดยรวมของเกมเนี่ย ทีมผมค่อนข้างได้เปรียบนะครับผม โอ้ไอตัวนี้เอาอีกแล้วห้าวจังทำไมมันห้าวจังโอ้โห <laughs> มันเปิด ulti เพื่อจะลาดนกนะ <laughs> โคตรลงทุนนะครับเอาเป็นว่าเราได้นกไปเขาเสีย ulti ฟรีไปนะครับผมก็นับ cooldown แล้วถ้าเป็นแต่ก่อนผมจะนับ cooldown เขานะครับว่ากี่วินะแต่ตอนนี้ ลืมหมดแล้วนะครับ <laughs> โอเคช่างมันแล้วกัน โอเคของต่อไปออกเป็นอะไรดีนะถ้าเป็นตามปกติผมจะออกเป็นเกาะไฟนะครับที่มันเผารอบๆนะ ตรงนี้เขาบวกกันอยู่ที่เลนกลางนะผมก็ไปไม่ได้เพราะว่าหน้าที่ผมเนี่ย โอเมนเนี่ยถ้าใครเล่นก็น่าจะรู้ว่ามันเข้าไฟแล้วมันไม่ดีนะครับแต่เหมือนว่าไฟตรงกลางจะแพ้ด้วยนะครับผม เฮ้ยเพื่อนผมมาแก๊งนะครับเราเอามันดีกว่ามันเปิด ulti ไปแล้วด้วยนะครับล็อกเลยครับผมยังไงก็ตายครับเพราะว่าเวลา ulti ตอนต้นเกมไงก็ช้านะครับผม นกไม่เอานะเราถ่ายป้อมก่อนดีกว่าถ้าผมได้ป้อมนี้เนี่ยมีสิทธิ์ที่ผมจะดันได้ยาวๆนะ เฮ้ยแต่ตัวไฮยาเตะนี่มันเท่ดีนะครับเห็นปะมันปาดาวกระจายอ่ะผมชอบมากเลย โอเคปล่อยเพื่อนผมดันไปเดี๋ยวผมขอไปฟาร์มก่อนแล้วกันนะ ระหว่างนี้ระหว่างเพื่อนผมไปตีป้อมผมก็ตัดให้หมดครับทั้งบงทั้ง buff อะไรก็จะตัดให้หมดนะ เดี๋ยวเซียนเข้ามาอย่างนี้ก็เสร็จผมแล้วครับเสร็จเรียบร้อยครับผมอ้าวไฮยาเตะเฮ้ยโอ้โหอย่างนี้ ไอ้นี้มันเอาอีกแล้วเปิด ulti แล้ว ulti หมดก็เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ถอย <laughs> กิลเดอร์มาอีกครับผมขอถอยก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราหิวแล้วเราจะไปตายเอานะนี่ครับถ้าเราหิวเราก็จะตายแบบไอตัวแท้งของเขาครับไล่มาขนาดนี้นะ เฮ้ย เสร็จผมครับผมเสร็จผมนี่ไงเอ้า ไอ เอ้ยมันลาดเก่งจังวะ หัวร้อนเลยนะผมฮายาเตะนะฝั่งเขาตายไปสี่ก็ขึ้นบ้านเลยครับผมไปไหนกันล่ะเพื่อนโอ้ยมาแล้วแม่งมาแล้ว แต่ถ้าสังเกตดูเลเวลผมเนี่ยจะห่างจากซานิมากนะเขาเพิ่งฆ่าผม11เนี่ย โอเคผมขอฟาร์มต่อเรื่อยๆแล้วกันนะมาครับผมจังหวะนี้ผมเจอซานิหลงเด็กหลงครับเรา1-1กับซานิได้นะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยซานิเขาของตามเราอยู่พอสมควรเลยแหละ เราได้ kill สักทีนะเมื่อกี้เหมือนจะมีคนมาลาดด้วยนะ โอ้โหแล้วมันมากันแล้วนะผมกลับก่อนดีกว่าเข็ดจากรอบแรกไปเยอะนะที่เราตายแบบ น่าเสียดายมากๆเลยโดนเตียวเซียนฆ่าเนี่ยจากความรู้สึกผมนะครับหลังจากที่ไอใช้แอป Nox แล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันจะลื่นๆขึ้นนะมือถือผมอะ ดูสิครับผมปกติเวลาผมเล่นเกมนี้เนี่ยเฟรมจะไม่ค่อยแตะ40นะ โทรศัพท์ผมมันก็มีแอปเยอะครับผม เปิดหลายๆแอปไปด้วยอัดกันไปด้วยก็ไม่น่าจะถึง30ครับแต่รู้สึกว่าตัวแอป Nox เนี่ยจะทำให้ลื่นพอสมควรเลย ไม่ค่อย lag เวลาบวกไม่ค่อยกระตุกนะ เวลาสังเกตถ้าใครเล่นเกม MOBA แล้วเวลา teamfight 55เนี่ยจะกระตุกแน่ๆนะครับถ้ามือถือใครไม่แรงเนี่ย ใครเป็นปัญหางั้นก็ลองแอปนี้ไปใช้แล้วกันนะครับผมจะได้เล่นได้เหมือนผมนะขออวดตัวเองหน่อยนะครับเกมนี้เทพนะในจังหวะที่เขาไม่ระวังตัวนะครับผมโอเมนเป็นตัวที่อันตรายมากๆเลย ดูนะเขาโยกไปอยู่ล่างกับกลางกันหมดนะแต่เมื่อกี้ผมเห็นซานิอยู่ใน minimap เล็กๆนะ สลิมมาเราก็ถอยครับแล้วเพื่อนเราเนี่ยดึงความสนใจแล้วเราก็ไปเอาเลนกลางดีกว่า มานี่มานี่โอ้โหแล้วไอ้ฮายาเตะมันเอาอีกแล้วนะผม เฮ้ยหัวร้อนเลยนะหัวนี่อุ่นๆเลยนะครับ ทำไมฮายาเตะนี่ skill มันลัดดีจังเลยนะ สงสัยต้องหามาเล่นบ้างแล้วแหละในขณะที่เขาตายแล้วเพื่อนเราไล่ kill เราก็มาเก็บป้อมนะ เราน่าจะได้ป้อมมนอยู่แล้วนะถ้าโอเมนมันตีแป๊บเดียวอยู่แล้วแหละ สี่คนเขาเหลือ4คนนี่น่าจะจบได้แล้วนะ จบปะ ผมเอาบ้านจบเลยแล้วกันเพราะว่าน่าจะจบแล้วแหละ จบแล้วเรียบร้อยนะจบแน่ๆครับผมเป็นไงครับ แม้ได้แอปเทพมาแล้วก็เพิ่งกลับมาเล่นในรอบหลายเดือนมากๆนะที่ผมไม่ได้แตะ ROV เนี่ยโอ้โหถือว่าดีจริงๆนะครับแอปนี้นะมีแอปดีแล้วก็ฝีมือดีด้วยเนี่ยทำให้เราเล่นเก่งขึ้นไปอีกได้ด้วยเลยนะครับผม เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ต้องจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมก็ถ้าใครอยากให้ผมกลับมาเล่น ROV แล้วก็กลับมามีกิจกรรมแจก skin เนี่ยก็คอมเมนต์อะไรกันไว้ได้นะครับผมถ้ามีคอมเมนต์ตอบรับกันเยอะเนี่ยผมอาจจะกลับมาทำคลิปเกี่ยวกับเกม ROV แล้วก็มีกิจกรรมแจก skin แจกอะไรต่างๆนะแต่การแจก skin ช่วงนี้ถ้าจะกลับมาแจกจริงเนี่ยรู้สึกว่าต้องเป็นเพื่อนกัน7วันถึงจะส่ง skin ให้กันได้แต่ถ้ากลับมาแจกเนี่ยผมก็น่าจะหาวิธีได้แหละครับผมเอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันก็อย่าลืมเล่นกิจกรรมจากแอป Nox ด้วยแล้วกันนะครับมีโทรศัพท์ให้เป็นรางวัลใหญ่ด้วยนะก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ